สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปัง 3 รสชาติในก้อนเดียวกันค่ะ หน้าตาที่สุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในที่หั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีรสแฮมชีสนะคะ หมูหยองน้ำพริกเผา และที่ยังไม่ได้หั่นให้ดูก็จะเป็นขนมปังลูกเกดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูท้ายๆคลิปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆสามารถทำตามขั้นตอนกันได้เลยค่ะ ปริมาณส่วนผสมพี่ใส่ไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปกันได้ค่ะ ตอนนี้ก็ตีไข่เสร็จเรียบร้อยเทลงไปผสมกันเลยค่ะ ผสมของเหลวทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเทลงใส่แป้งนวดได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เราจะใช้เวลานวดประมาณ 15 นาทีค่ะ อันนี้พี่ตั้งเครื่องไว้ 15 นาทีนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนวดไปรู้สึกว่าแฉะก็ให้เพิ่มแป้งลงไปนิดหน่อยได้ค่ะ หรือว่าแป้งแห้งเกินไปก็สามารถเพิ่มส่วนของนมลงไปได้นะคะ เพราะความชื้นของแป้งแต่ละถุงอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบเวลาค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 15 นาทีนะคะ นี่ค่ะ เปิดฝามานะคะ รวบแป้งให้กลมๆ แล้วพักไว้ประมาณ 30-45 นาทีให้ขึ้นฟูเป็น 2 เท่าค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ ก็มาเตรียมส่วนของลูกเกดแช่เหล้ารัมไว้เลยค่ะ ปริมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ แช่ไปสัก 10 นาทีก็เอาน้ำออกพักให้สะเด็ดน้ำด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นมายองเนสค่ะ ครีมสลัดพาสลีย์นะคะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมที่จะใส่ไส้กันนะคะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ซอสที่เราทำนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ ลูกเกดที่เราเทเอาเหล้ารัมออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูหยองค่ะ ชีสนะคะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะ มีแฮมนะคะ ซับน้ำให้แห้งด้วยค่ะ ในปริมาณของไส้นี้พี่ไม่ได้ระบุให้นะคะ ว่าใช้เท่าไหร่เอาตามที่เราต้องการกันเลยค่ะ ตอนนี้พักแป้งครบ 40 นาทีนะคะ ก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ เอาออกมากดไล่อากาศออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็นก้อนกันค่ะ วันนี้ทำเยอะนะคะ ก็จะมีหลายขนาดแตกต่างกันไปค่ะ แต่ที่จะตัดให้เพื่อนๆดูคือก้อนละ 150 กรัมนะคะ พี่จะตัดก้อน 153 ก้อนนะคะ ให้เท่ากับขนมปังตรงหัวคลิปค่ะ เพื่อจะได้ทำเป็น 3 รสชาติให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ส่วนใครที่อยากทำแค่ก้อนเดียว 3 รสชาตินะคะ ให้แบ่งเอาแป้งสูตรนี้ครึ่งสูตรก็ทำได้แล้วนะคะ พอดีวันนี้จะทำหลายขนาดนะคะ ก็เลยทำแป้งทีเดียวเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่จะใส่ตรงใต้คลิปให้นะคะ สำหรับสูตรแบ่งทำก้อนเดียวด้านหน้านะคะ พอแบ่งขนาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาคลึงเป็นก้อนกลมๆค่ะ พักไว้อีก 10 นาที เดี๋ยวเราจะกลับมาขึ้นรูปกันค่ะ ระหว่างรอแป้ง 10 นาทีก็มาเตรียมพิมพ์ไว้เลยค่ะ พิมพ์ขนาด 450 กรัม มีรูระบายข้างล่างนะคะ ถ้าใครใช้แบบไม่มีรูก็ลองกระดาษไขแบบนี้ค่ะ จะได้ออกง่ายๆเวลาสุกนะคะ ครบเวลาแล้วก็มารีดแป้งขึ้นรูปกันแบบง่ายๆตามนี้ได้เลยค่ะ การรีดแป้งไม่ต้องเอากว้างมากนะคะ ประมาณ 8-10 เซนก็พอค่ะ สำหรับความยาวนี้แล้วแต่ที่เราจะใส่ไส้กันเลยนะคะ ได้ความยาวตามที่เราต้องการเราก็ทาครีมลงไปนิดหน่อยค่ะ ครีมที่เราผสมไว้นะคะ เป็นมายองเนสกับครีมสลัดค่ะ แฮมนะคะ เราก็จะใส่ไปแนวยาวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยชีสนะคะ ปริมาณนี้แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ ได้ปริมาณตามที่ต้องการแล้วก็ม้วนไปเลยนะคะ ม้วนให้แน่นๆนะคะ ม้วนไปจนสุดปลายนะคะ เสร็จแล้วเก็บรอยต่อให้สนิทเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็บีบรอยต่อให้ติดกันค่ะ เวลาวางลงในพิมพ์เราก็เอาด้านรอยต่อลงนะคะ สำหรับใครที่ใช้พิมพ์แบบไม่มีเคลือบนะคะ ให้ทาเนยก่อนที่จะวางขนมปังลงไปค่ะ จะได้ไม่ติดเวลาสุกนะคะ และนี่ก็จะเป็นไส้น้ำพริกเผาหมูหยองนั่นเองค่ะ เวลาจะทาซอสหรือว่าน้ำพริกเผาต่างๆที่เราจะใส่ลงในขนมปังนะคะ ทาให้ปริมาณพอดีค่ะ ถ้าทาเยอะเกินไปก็จะทำให้ขนมปังของเราแฉะได้นะคะ พอทาน้ำพริกเผาเสร็จเรียบร้อยก็มาใส่หมูหยองค่ะ ปริมาณก็แล้วแต่ที่เราชอบกันเลยนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะ แต่เวลาม้วนค่อยๆม้วนนะคะ ของพี่จะใส่มายองเนสไปนิดนึงนะคะ ซอสมายองเนสที่เราผสมไว้ค่ะ เพื่อจะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ พอใส่ซอสเสร็จเรียบร้อยก็ม้วนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะม้วนให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะคะ 2ไส้ค่ะ สำหรับไส้ลูกเกดไม่ยากนะคะ แค่รีดแป้งให้ยาวๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็โรยลูกเกดลงไปปริมาณตามที่เราชอบนะคะ ทำทุกขั้นตอนเหมือนแบบนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่ก็ขอตัดมาตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ปิดพักไว้ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ พอพักแป้งครบเวลานะคะ อาจจะไม่ถึง 40 นาทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วก็เปิดออกมาทาเนยหรือว่าไข่นมก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ชอบทาแบบไหนก็ทากันได้ค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะเปิดหน้าขนมปังค่ะ คือการตัดนะคะ ก็จะตัดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ใครไม่ชอบตัดก็ไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะ ของพี่ที่ตัดแบบนี้คือทุกอย่างที่ทำวันนี้เหลืออยู่ค่ะ ซอสก็เหลือนะคะ แฮมก็เหลือ มีลูกเกด มีหมูหยอง มีทุกอย่างเหลืออยู่ค่ะ เลยมาแต่งหน้าเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีส่วนผสมที่เหลืออยู่ก็ไม่จำเป็นต้องแต่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ สามารถทาเนยและนำเข้าเตาอบได้เลยนะคะ เกือบลืมบอกไปนะคะ ก่อนที่แป้งจะครบเวลาสัก 20 นาทีให้เพื่อนๆอุ่นเตาไว้เลยค่ะ ไฟ 180 องศาบนล่างนะคะ ไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะ พอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ จะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 35-40 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านอีกทีหนึ่งค่ะ บางทีความร้อนของเตาอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เวลาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ ของพี่อบไปประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็ออกมาทาเนยทันทีเลยค่ะ ทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วออกจากพิมพ์ทันทีเลยนะคะ ขนมปังของเราจะได้ไม่ชื้นค่ะ เอาออกจากพิมพ์แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำมาตัดค่ะ หรือใครจะทานเป็นก้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วพี่ชอบทานแบบอุ่นๆอยู่ค่ะ อันนี้จะมาหั่นให้ดูด้านในนะคะ ในก้อนนี้ก็จะมีอยู่ 3 รสชาติเลยค่ะ นี่นะคะ รสชาติแรกก็จะเป็นหมูหยองน้ำพริกเผาค่ะ ขนมปังนุ่มมากเลยนะคะ อันนี้ขนาดยังอุ่นๆอยู่นะคะ ก็จะตัดค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าขนมปังยังไม่เย็นพอค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตรงชีสแบบเซ็ตตัวดีๆ ต้องรอให้ขนมปังเย็นสนิทนะคะ ถึงจะตัดแบบนี้ได้ค่ะ แต่ของพี่ชอบทานอุ่นๆนะคะ เวลาตัดก็ต้องระวังแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของแฮมชีสค่ะ ขนมปังนุ่มๆนะคะ แฮมชีสเน้นๆค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะตัดส่วนของแฮมชีสออกให้หมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อพอดีนะคะ เวลาตัดลงไปก็จะง่ายนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่เจอแฮมไม่เจอลูกเกดนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาตัดดูส่วนของลูกเกดด้านในกันนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหนค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมปัง 3 รสชาติในก้อนเดียวกันค่ะ สูตรนี้นุ่มอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ